วันนี้ทีมศูนย์ดูแลฮะรถแมคโครของทางคูโบต้านะ <laughs> เดินทางมาเช็คระยะนะครับ โอ้โห ทำกลางสายฝนเลยนะฮะวันนี้เอาเดี๋ยว วันนี้เช็คระยะสองร้อยห้าสิบชั่วโมงครับผม ไอ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เดี๋ยวต้องขยับแล้วโรงรถค่อนข้างที่จะแคบนะ รถเยอะเหลือเกิน รถไถแมคโคร ช่วงนี้ก็จอดนะหน้าฝนนะครับเอ่อ หลายอย่างนี่มีแต่แบรนด์คูโบต้าทั้งเลยนะฮะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่ะรถขุดเค้กศูนย์สามสามนะครับ คูโบต้านี่ ไม่ต้องแจ้งครับผมระยะ ของเขานะผมเพราะเขามีระบบอ่า ตัว เค เอส นะฮะตัวนี้นะครับ ตัว เค เอส คือตัวสมองกลนะสมองกลอัจฉริยะนะครับ ถึงถึงเวลา ครบระยะการเช็คเปลี่ยนถ่ายเนี่ยเขา เขาแจ้งเลยนะมันเตือนเลยนะ เตือนไปที่ศูนย์เลยครับผมศูนย์เขารู้นะครับเขาก็จะมาเลยนะครับ แบบนี้ก็ ก็ดีนะครับก็ดีเหมือนกัน ระบบของเขานะเช็คการทำงานของรถรถขุดนะครับ อ่า เอาครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนทรงใหม่นะ ทรงเมื่อกี้นี่ น่าจะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนถ่ายไม่ได้ครับผมต้องเปลี่ยนทรงใหม่นะครับ ที่เราเลือกใช้คูโบต้าเพราะอะไรผมเพราะว่าหนึ่งหนึ่งก็คือ การดูแล service ค่อนข้างที่จะ ทั่วถึงนะผมไวนะครับ ไม่ต้องแจ้งหรอกนะครับผมช่างเขา มาตาม ตามระยะของเขานะระบบเขาแจ้งไปเลยนะครับ อ่า สภาพก็ ทั้งดินนะ ไม่ได้ล้างนะครับผมเพราะว่ามัน หน้าฝนนะครับเจอหน้าฝนนี่ ก็ประมาณนี้แหละครับเออ ไปช่างเปลี่ยนถ่ายกับอะไรนะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องครับ
กรองเปลี่ยนแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องกับกรองเนาะ
ครับ แล้วก็กรอง ไหลกลับนะครับของไฮดรอลิก
อ๋อ กรองไฮดรอลิกด้วยเออ ครับ ฝนนะทุกคนฝนนะครับทุกอย่างในกระจอดเลยนะครับ มาดู มาดูหน่อยสิ เขาเปลี่ยนตรงไหน โอ้ อ๋อเวลาเวลาเขาเช็คไอ้น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยเขาต้องวางงี้ใช่ไหม
ครับผม
วาง boom arm แนวนี้ถึงจะรู้ว่ามันขาดหรือเกินใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ นี่ ถ้ามันขาดก็คือต้องเติม
มัน ต้องต้องเติมนะครับผมมันมันจะอยู่ระดับนี้นะครับผมแต่ห้ามห้ามต่ำเกินข้างล่างนะครับ
อืม เนี่ย ถ้าถ้าวางแนวนี้นะ
ครับผม
อ๋อ เครื่องจักรนี่ก็ <laughs> จอดนะ รถไถก็จอดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับกับกรอง โซล่าและก็กรองไหลกลับของไฮดรอลิกนะฮะ อุปกรณ์น้ำมันก็ เป็น น้ำมันเครื่องตราช้างนะครับ นี่ ใส่น้ำมันเครื่องออก ตูดพลังก็ลากนะน้ำมันเครื่องอ๋อ สายด่วนครับสายด่วน คูโบต้าครับผมบุรีรัมย์นะ นี่กองเก่า เปลี่ยนกองใหม่เลย อันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมเนี่ย
ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีเนาะ อืม รุ่นนี้มันจะมันจะพร้อมโปรด้วยนะ รุ่นรุ่นนี้มันจะ มีโปรมาให้ไอ้อะไรนะเนี่ย เป็นรุ่นพร้อมโปรโมชั่นนะครับนี่
ผมเบอร์สิบมั้ง
เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะไม่มีไม่ไม่มีมีค่าใช้จ่ายนะ
เบอร์สอง
แต่ถ้ารุ่นก่อนๆนี่สมัยก่อนนี่ต้อง น่าจะมีนะ พวกกรองพวกอะไร แต่จะฟรีค่าแรงแต่ว่าพวกอุปกรณ์ต้องจ่าย มารุ่นใหม่เนี่ยเขาจัดโปรเลย เกษตรรุ่งเรืองนี่เขามี อะไร หนึ่ง มีสาขา สุรินทร์สังขะท่าตูมบุรีรัมย์แล้วก็นางรองนะ สุรินทร์นี่ก็ ของเกษตรรุ่งเรืองเนาะ สุรินทร์ สุรินทร์บุรีรัมย์เกษตรรุ่งเรืองสังขะท่าตูม นางรอง เติมน้ำมันเครื่องนะครับ กี่ลิตรนะพี่
เจ็ดลิตรครับผม
เจ็ดลิตรนะฮะเจ็ดลิตร